เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ค่ะน้องๆคะถัดมานะคะเราจะมาดูเกี่ยวกับแบบฝึกหัดท้ายบทที่ 2 ในหน้า 104 ค่ะ ในหนังสือฟิสิกส์ ม.4 เล่มที่ 1 นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะเราจะดูใน part ของคำถามค่ะ ในข้อที่ 6 นะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มทำโจทย์นะคะ อันดับแรกเรามาอ่านโจทย์พร้อมๆกันเลยนะคะ โจทย์เนี่ยได้บอกว่าขณะวัตถุนะคะเคลื่อนที่ขึ้นหรือเคลื่อนที่ลงตามแนวดิ่งนะคะ ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ และมีค่าคงตัวได้แก่ปริมาณใด จากการอ่านโจทย์ในข้อนี้นะคะ เราลองมาตีความโจทย์พร้อมๆกันค่ะ ในข้อนี้นะคะ โจทย์กำลังจะพูดถึงว่า ถ้าหากวัตถุค่ะ มีการเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงตามแนวดิ่ง ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก แล้วโจทย์ถามว่าปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่และมีค่าคงตัว ได้แก่ปริมาณใดนั่นเอง จากการที่เราอ่านโจทย์ตรงนี้นะคะ น้องจะเห็นว่าสิ่งที่เราจะได้มานะคะ ก็คือน้องรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวัตถุของเราเนี่ยมีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งถูกไหมคะเรารู้ว่าวัตถุของเรามีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก จากตรงนี้ค่ะทำให้เราได้อะไรมาเอ่ย สิ่งที่ทำให้เราได้มานะคะ แล้วสิ่งที่พี่มักจะย้ำกับน้องๆเสมอเลย ถ้าหากวัตถุเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ตกลงบนพื้นโลก หรือเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก สิ่งที่น้องจะต้องคิดถึงอัตโนมัติเลยนะคะ ก็คือความเร่งนั่นเองค่ะ น้องต้องรู้ว่าตัววัตถุนี้จะมีความเร่งเลย ซึ่งความเร่งนี้นะคะ จะเป็นความเร่งเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะทันนะคะ โดยสำหรับความเร่งเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกนี้นะคะ เราจะแทนเป็นค่า g นั่นเองค่ะ ซึ่งค่า g เนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีค่าประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองนั่นเอง หรือในโจทย์บางข้อเนี่ยอาจจะประมาณเป็น 10 หรืออาจจะเป็น 9.81 ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์เนี่ยอยากให้เราใช้อะไรนะคะ ซึ่งในปกติแล้วโจทย์มักจะกำหนดมาให้เรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาน้องเจอข้อสอบนะคะ น้องต้องดูตัวแปรดีๆนะคะ ดูสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ดีๆว่าโจทย์ในข้อนี้เนี่ยกำหนดค่า g เป็นอะไรนั่นเองค่ะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราได้ตรงนี้มานะคะ เรารู้ว่าวัตถุเนี่ยมีความเร่งเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงของโลก เพราะเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงได้คำตอบสำหรับข้อนี้แน่นอนแล้วนั่นเองค่ะ ก็คือเราจะตอบว่า ปริมาณนั้นนะคะ ก็คือความเร่งนั่นเองนะคะ ปริมาณที่คงตัว แล้วก็เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ แล้วถามต่อนิดนึงนะคะ ถามต่อนิดนึงนะคะว่า แล้วมีปริมาณอะไรอีกไหม ที่เป็นค่าคงตัวแล้วเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ เราลองมาทวนดูนะคะ เดิมเนี่ย เวลาพี่ สอนน้องๆก็คือถ้าหากเราเจอวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่เนี่ย สิ่งที่อยากให้น้องพิจารณาเป็นอย่างแรกนะคะ ก็คือ หัวใจคือความเร่งถูกไหมคะ พี่อยากให้น้องพิจารณาหัวใจคือความเร่งเป็นอย่างแรก ดูว่าการเคลื่อนที่ของวัตถุนั้นมีความเร่งหรือไม่ ทันนะคะ หัวใจแรกนะคะ ก็คือดูว่าวัตถุมีความเร่งไหม ใช่ไหมคะ ซึ่งในกรณีแรกนะคะ ถ้าหากว่าวัตถุมีความเร่ง สิ่งที่เราจะได้คือน้องๆจะต้องรู้จัก 5 สมการ ทันนะคะ น้องต้องรู้จัก 5 สมการ ก็ได้แก่อะไรบ้าง เราลองมาไล่พร้อมกัน แล้วน้องจะเห็นตัวแปรต่างๆจากสมการตรงนี้ แล้วน้องลองดูนะคะว่าในกรณีของโจทย์ข้อนี้เนี่ยมีตัวแปรไหนที่จะเป็นค่าคงตัวได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ สมการแรกนะคะ ก็เป็น เดลต้า S เท่ากับ ut บวก 1/2 at กำลังสอง สมการที่2 เดลต้า x เท่ากับ vt ลบเศษ 1/2 at กำลังสอง สมการที่3 เดลต้า x นะคะ เท่ากับ u บวก v ส่วน 2 คูณ t สมการที่ 4 ก็คือ v เท่ากับ u บวก at สมการที่ 5 v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวก 2a เดลต้า x นั่นเองค่ะ ทันนะ ตรงนี้คือ 5 สมการในกรณีที่เราจะพิจารณา ซึ่ง5 สมการนี้เราจะพิจารณาในกรณีที่ วัตถุของเราเนี่ยกำลังเคลื่อนที่แล้วก็เคลื่อนที่แบบมีความเร่งนั่นเอง ทันนะคะ แต่ถ้าหากว่าวัตถุของเราเคลื่อนที่แบบไม่มีความเร่ง วัตถุของเรานะ ถ้าเคลื่อนที่ไม่มีความเร่ง เราจะได้ว่าสมการที่เราจะพิจารณาคือ v เท่ากับเดลต้า x ส่วน t เลยนั่นเอง โอเคนะ เพราะฉะนั้นค่ะ จาก ในข้อนี้นะคะ ที่โจทย์ถามเนี่ย ก็คือเรารู้แน่ๆแล้วใช่ไหมคะว่าความเร่งเนี่ย เป็นตัวแปรที่มีค่าคงตัว แล้วก็เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ด้วย แล้วทีนี้พี่ถามน้องๆว่าจะมีตัวแปรอื่นอีกไหม ก็อยากให้น้องลองมาสังเกต 5 สมการนี้ค่ะ จาก 5 สมการนี้มีตัวแปรอะไรที่เราได้มาอีกบ้างคะ มีเดลต้า x มี u มี t มี v ถูกไหมคะ แล้วน้องๆลองบอกพี่ดูนะคะ ว่าเดลต้า x u v t เนี่ย ตัวแปรเหล่านี้นะคะ มีค่าเป็นค่าคงตัวหรือไม่ ไม่ว่าจะวัตถุจะมีการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งแบบไหน ก็ตามเนี่ย ถามว่ามันเป็นค่าคงตัวไหม ก็ไม่เป็นนะคะ เพราะว่าถ้าเราลองคิดง่ายๆสำหรับตัว delta x ค่ะ ลองคิดง่ายๆนะ ถ้าหากพี่ปล่อยวัตถุลงจากจุดนี้นะคะ จุดตำแหน่งนี้นะ ตรงนี้เป็นพื้นโลก แล้วก็ วัตถุอีกวัตถุหนึ่งปล่อยตรงนี้ค่ะ แน่นอนน้องจะเห็นว่ายังไง delta x ก็ไม่เท่ากันแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจึงบอกได้ว่าการกระจัดเนี่ย ไม่ได้เป็นตัวแปรที่คงตัว มันขึ้นอยู่กับว่าวัตถุเนี่ยจะเริ่มเคลื่อนที่จากตรงไหนและสิ้นสุดตรงไหนนั่นเอง ทันนะคะ แล้วเราลองมาดู delta U ค่ะ ตัวอย่างง่ายๆเลยเหมือนกันค่ะ พิจารณาพื้นโลกเหมือนเดิมนะคะ ถ้าหากว่า พี่ปล่อยวัตถุอันนี้ใช้คำว่าปล่อยนะ ปล่อยวัตถุ แต่ถ้าอันนี้ที่ระดับเดียวกันเลย แต่พี่ใช้คำว่าขว้างวัตถุในแนวดิ่ง มันก็ตกลงมาเหมือนกัน แต่สิ่งที่ต่างกันคือ u ถูกไหมคะ กรณีนี้ u เท่ากับ 0 แต่กรณีขว้างเนี่ย u ไม่เท่ากับ 0 อีกรอบนะ กรณีที่เราปล่อยวัตถุเนี่ยตกลงสู่พื้นโลกนะคะ u จะเท่ากับ 0 แต่กรณีที่เราขว้างวัตถุให้ตกลงสู่พื้นโลกเนี่ย u จะไม่เท่ากับ 0 ค่ะ โอเคนะคะ จากตรงนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยเรารู้ว่าสำหรับตัวแปรอื่นๆนะคะ ก็คือ delta x กับ u เนี่ย จะไม่คงตัวแล้ว แล้วลองเดาดูซิ แล้ว v กับ t จะคงตัวไหม ก็ไม่คงตัวถูกไหมคะ มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า u ที่ปล่อยมันลงมาเนี่ย เป็นเท่าไหร่ ทันนะ จากถ้าเราลองดูได้ง่ายนะคะ จากสมการ v เท่ากับ u บวก at น้องจะเห็นว่าถ้าหากว่า u เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลง แล้วถ้า a ของเราเนี่ยมันคงที่อยู่แล้วจากแรงโน้มถ่วงของโลก ทันนะ ค่านี้เนี่ยคงที่อยู่แล้วจาก ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก แล้ว u มีการเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆ แน่นอนค่ะ v ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ถูกไหม ทันนะคะ ซึ่งเราอาจจะพิจารณาที่เราอยากให้ เป็นสมการนี้ก็ได้ค่ะ เป็น delta x เท่ากับ เป็นสมการนี้ดีกว่า เป็น v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวก 2a delta x นะคะ น้องจะเห็นว่าถ้าเราปล่อยที่ระดับเดียวกัน ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเหมือนกัน แน่นอนทั้งหมดนี้คงที่ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าหาก u เปลี่ยน v ก็ต้องเปลี่ยน ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ย ค่า v เนี่ยก็ไม่คงที่ขึ้นอยู่กับว่าวัตถุของเราเนี่ยมีลักษณะการเคลื่อนที่ยังไงนั่นเอง ทันนะคะ หรือบางครั้งเนี่ยถ้า t ต่างออกไป ค่า v ก็ต่างออกไปอีกนั่นเอง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้น t ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็จะไม่คงที่เหมือนกัน ก็ใช้หลักจากสมการที่พี่อธิบายไปข้างบนนี้เลยนั่นเอง โอเคนะ ก็คล้ายๆกับโจทย์ในข้อที่ 4 นะคะ ที่เป็นเหมือนกับว่า ปล่อยวัตถุกับขว้างวัตถุ แล้วถามว่าวัตถุไหนจะตกถึงพื้นก่อนกัน แน่นอนค่ะ วัตถุที่โดนขว้างเนี่ยก็จะตกถึงพื้นก่อน เพราะว่าความเร็วในตอนท้ายจะมากกว่า เนื่องมาจากความเร็วในตอนเริ่มต้นที่มากกว่านั่นเอง ทำให้ช่วงเวลาที่อยู่ในอากาศเนี่ย ของตัววัตถุเนี่ยมันน้อยถูกไหมคะ ก็จะตกถึงพื้นก่อนนั่นเอง โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ จากตรงนี้เนี่ยเราจึงบอกได้แล้วนั่นเองค่ะ ว่า ตัวแปรนะคะ หรือค่าต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ที่มีทั้ง delta x หรือการกระจัด u ก็คือความเร็วเริ่มต้น v ก็คือความเร็วตอนท้าย t ก็คือช่วงเวลาในการเคลื่อนที่ของวัตถุเนี่ยเป็นยังไงคะ ไม่ใช่ค่าคงตัวนั่นเองค่ะ ไม่ใช่ค่าคงตัวนะคะ ขอเขียนตรงนี้นะคะว่า เราจะได้ว่า ตัว delta x u v และ t นะคะ ไม่ใช่ค่าคงตัว แต่ตัวแปรเหล่านี้นะคะ เกี่ยวข้องกับ การเคลื่อนที่นะคะ เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ แต่ไม่ใช่ค่าคงตัวนะคะ โอเคนะ แต่ตัวความเร่งของเรานะคะ ในตอนแรกเลย จะเป็นค่าคงตัวแล้วเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นตัวแปรตามที่โจทย์ถามเลยนั่นเองค่ะ เพราะว่าความเร่งของเรานะคะ ก็คือเป็นความเร่งที่เกิดมาจากแรงโน้มถ่วงของโลก ไม่ว่าน้องจะ ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่เป็นอย่างไร ณ ระดับใด ความสูงเท่าใด หรือที่เวลาไหนๆก็ตามเนี่ย ความเร่งจะมีค่าเท่านี้เสมอเลยนั่นเอง ทันนะ ถึงแม้ว่า ระดับที่ปล่อยการกระจัดที่แตกต่างออกไป เวลาที่ต่างออกไป ความเร็วต้นที่ต่างออกไป แต่ความเร่งจะยังคงมีค่าเท่าเดิมเสมอ นั่นเองค่ะ โอเคนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในข้อนี้เรามาเขียนตอบนิดนึงนะคะ เราจะตอบว่า ตัวแปรนะคะ ที่เกี่ยวข้อง กับการเคลื่อนที่ และ มีค่าคงตัว ซึ่งในที่นี้นะคะ จะพิจารณาการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ตัวแปรนั้นนะคะ คือความเร่ง นั่นเอง ซึ่งความเร่งนี้นะคะ ก็คือความเร่ง จากแรงโน้มถ่วงโลกของโลกค่ะ โอเคนะ ก็จะตอบประมาณนี้ค่ะ ค่ะน้องๆ ก่อนที่จะไปข้อถัดไปนะคะ เราก็มาดูสรุปในข้อนี้กันนิดนึงนะคะ เพื่อความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้นค่ะ ในข้อนี้นะคะ เป็น part ของคำถามในข้อที่ 6 ค่ะ โจทย์นะคะถามว่าขณะวัตถุเคลื่อนที่ขึ้นหรือเคลื่อนที่ลงตามแนวดิ่ง เราจะสนใจคำว่าแนวดิ่งตรงนี้นั่นเอง โดยเคลื่อนที่ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่และมีค่าคงตัวได้แก่ปริมาณใด ก่อนอื่นค่ะ น้องต้องตีความโจทย์ แล้วดูสิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือโจทย์ให้ตีความนะคะ ตรงนี้ก่อนค่ะ น้องจะเห็นว่าโจทย์กำลังพูดถึงวัตถุที่กำลังเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก ซึ่ง โจทย์ถามว่า ปริมาณอะไรที่คงตัวแล้วเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นี้นะคะ คือปริมาณอะไร น้องก็ต้องรู้ว่าการที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ในแนวดิ่งภายใต้แรงโน้มถ่วงของโลก วัตถุนั้นจะต้องมีความเร่งเสมอ ซึ่งความเร่งนี้นะคะ จะเป็นความเร่งเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ หรือเป็นค่า g ที่มีค่าประมาณ 9.8 เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง หรืออาจจะเป็น 10 หรืออาจจะเป็น 9.81 ขึ้นอยู่กับว่าเวลาน้องทำข้อสอบแล้วโจทย์กำหนดให้ใช้ค่าเท่ากับเท่าไหร่ น้องต้องเช็คเสมอเลยนะคะ อย่าให้ผิดตรงนี้นะ ถัดมาค่ะ เราจึงตอบได้นั่นเองค่ะว่าความเร่งนะคะสำหรับในข้อนี้เนี่ยก็จะเป็นปริมาณที่คงตัวแล้วเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่นี้ด้วยนั่นเอง ซึ่งถามว่าปริมาณอื่นเกี่ยวข้องไหม ก่อนที่จะไปปริมาณอื่น พี่ก็ได้ทบทวนว่า สมการที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับความเร่งเนี่ยมีอะไรบ้าง ถูกไหมคะ น้องจะได้รู้ว่าตัวแปรอื่นๆมีอะไรบ้าง แล้วเราก็ลองดูว่าตัวแปรเหล่านั้นเนี่ยคงที่ไหมนั่นเอง อันดับแรกที่พี่ทวนก็คือน้องต้องรู้ว่าวัตถุมีความเร่งไหมใช่ไหมคะ ถ้าหากมีความเร่งเราจะนึกถึง 5 สมการ สมการแรกนะคะก็คือ delta x เท่ากับ ut บวก1ส่วน2 at กำลังสอง สมการที่2นะคะก็คือ delta x เท่ากับ vt ลบ1ส่วน2 at กำลังสอง สมการที่3ค่ะก็คือ delta x เท่ากับ u บวก v ส่วน2คูณ t ค่ะ และสมการที่4ค่ะก็คือ v เท่ากับ u บวก at ค่ะ และสุดท้ายสมการที่5ก็คือ v ยกกำลังสองเท่ากับ u ยกกำลังสองบวก 2a delta x นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับกรณีที่2นะคะ กรณีที่วัตถุไม่มีความเร่งเนี่ย เราจะได้ว่าเราจะพิจารณาสมการ v เท่ากับ delta x ส่วน t นั่นเอง ซึ่งจากสมการเหล่านี้นะคะ น้องก็จะเห็นว่ามันมีตัวแปรต่างๆมากมายเลย แล้วถามว่าตัวแปรต่างๆเหล่านี้เนี่ย เป็นค่าคงตัวไหมสำหรับการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง เราก็จะมาพิจารณาทีละตัวค่ะ ดูจาก delta x หรือการกระจัดนะคะ น้องจะเห็นว่า มันไม่คงตัวถูกไหมคะ เพราะว่าถ้าพี่เริ่มปล่อยจากตำแหน่งต่างกันเนี่ย แน่นอนค่ะ การกระจัดก็ต้องต่างกันอยู่แล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นการกระจัดก็ไม่ใช่ค่าคงตัวที่เราจะพิจารณาสำหรับการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง แล้วถัดมาค่ะมาดู u สิ u นะคะ ก็ยกตัวอย่างโจทย์ง่ายๆค่ะ ก่อนหน้านี้ที่เราเคยทำมานะคะ ถ้าหากเราปล่อยวัตถุ u จะเป็น0แต่ถ้าเราขว้างวัตถุ u จะไม่เท่ากับ0นั่นเอง น้องก็จะเห็นว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ u ก็ไม่เท่ากันอยู่ดี เพราะฉะนั้น u จะไม่ใช่ค่าคงตัวค่ะ ถัดมาค่ะ ค่า v นะคะ ค่า v เนี่ยก็จะแปรตามค่า u หรือค่าตัวแปร t นั่นเอง ทันนะจากสมการเหล่านี้ และ t นะคะ ก็แปรตามตัวแปรต่างๆที่ไม่คงตัวอีกนั่นเช่นกัน ก็คือขึ้นอยู่กับ u หรือขึ้นอยู่กับ delta x อีกเช่นกันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่คงที่เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าหากเราลองดูเหตุการณ์เหล่านี้ ถามว่าณจุดนี้กับณจุดนี้เนี่ย วัตถุเนี่ยมีอะไรเท่ากันคะ มีความเร่งเท่ากันถูกไหมคะ ความเร่งเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกนั่นเอง หรือถ้าหากเป็นการปล่อยกับการขว้างของวัตถุเนี่ย สิ่งที่เท่ากันของกรณีนี้คืออะไรคะ ถ้าระดับเดียวกันแน่นอนก็จะอาจจะทำให้มีเดลต้า x เท่ากัน แต่ที่เท่ากันแน่ๆเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกเหมือนกันนั่นเองค่ะ ทันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับตรงนี้เราจึงบอกได้ว่า เดลต้า x u v แล้วก็ t เนี่ย หรือการกระจัดความเร็วเริ่มต้น ความเร็วปลาย แล้วก็เวลานะคะ เป็นปริมาณที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่หมดเลยค่ะ แต่ไม่ใช่ค่าคงตัวนั่นเอง ทันนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ในข้อนี้เนี่ย เราจึงตอบสิ่งที่โจทย์ถามได้แล้วค่ะ เราก็จะตอบว่าตัวแปรนะคะที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ และมีค่าคงตัวนะคะ ซึ่งเราจะพิจารณาการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง ไม่ว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นหรือเคลื่อนที่ลง เราจะได้ว่าตัวแปรที่มีค่าคงตัวนั้นนะคะ ก็คือความเร่งนั่นเอง เพราะว่าวัตถุเนี่ยเคลื่อนที่อยู่บนพื้นโลกถูกไหมคะ มันก็ต้องมีความเร่งเนื่องมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกเสมอนั่นเองค่ะ โอเคนะ ข้อนี้ก็ตอบประมาณนี้ค่ะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่า เราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่นะคะ